สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม PIGGY เลี้ยงหมูกับเพื่อนนะครับ วันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนมาผสมพันธุ์หมูกันโดยใช้แม่พันธุ์เนี่ยเป็นหมูแกะนะ มาดูก่อนว่ามีน้ำยาปรับยีนแล้วก็บำรุงครรภ์นะอย่างละหนึ่งขวด ก่อนที่จะกดใช้งานเนี่ยผมก็ต้องดูก่อนว่าหมูตัวไหนที่พร้อมผสมพันธุ์นะอ่ะโอเคตัวนี้นะคือพริกสามหกหนึ่งก็กดที่น้ำยาปรับยีนได้เลยแล้วก็กดใช้งานนะพริกสามหกหนึ่งตัวล่างกดใช้งานไปเลยเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าปรับยีนจะสำเร็จหรือเปล่าถ้าสำเร็จเนี่ยจะขึ้นเป็นสีเขียวมาเขียนว่าสำเร็จนะโอเคครับก็กดยืนยันได้เลยอันนี้คือปรับยีนสำเร็จแล้วนะแล้วก็เลือกพ่อพันธุ์ได้เลยนะครับกดผสมพันธุ์ได้เลยซึ่งหมูที่ผมจะผสมพันธุ์วันนี้เป็นหมูเจสันนะครับก็พอเจอเจสันแล้วก็กดผสมพันธุ์ไปเลยครับพอผสมพันธุ์เสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราได้หมูพิเศษแน่ๆแล้วหนึ่งตัวแต่ว่าตอนนี้ผมต้องการหมูพิเศษสองตัวเราก็จะใช้น้ำยาบำรุงครรภ์กันนะกดที่ขวดน้ำยาแล้วก็กดใช้งานไปเลยนะโอเคครับหลังจากบำรุงครรภ์เสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้เราจะได้หมูพิเศษสองตัวนะแต่ว่าจะได้หมูสามดาวหรือเปล่าเดี๋ยวมารอลุ้นกันซึ่งผมจะใช้เป็นน้ำยาเร่งคลอดขนาดใหญ่หนึ่งขวดก่อนที่จะเร่งคลอดเนี่ยก็ต้องดูก่อนว่าเรามีน้ำยาเร่งโตเพียงพอหรือเปล่านะครับไม่งั้นเนี่ยหมูเราจะโดนขโมยได้นะก็กดใช้งานไปเลยโอเคครับหลังจากเร่งคลอดเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้เป็นหมูสามดาวสองตัวมานะก็คือหมูจอมโจรนั่นเองนะครับตอนนี้ต้องรีบไปเร่งโตน้องก่อนเดี๋ยวคนอื่นมาขโมยนะกดใช้งานเร่งโตไปเลยโอเคครับตัวที่หนึ่งผ่านไปแล้วก็ตัวที่สองกดใช้งานหลักๆก็จะประมาณนี้ครับโดยใช้แม่พันธุ์เนี่ยเป็นหมูแก่นะผสมพันธุ์กับหมูเจสันแต่โดยรวมๆเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้นะเพื่อนๆคือหลักๆเขาเนี่ยตัวเกมอาจจะปรับมาเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะเช่นหมูสามดาวเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ผสมพันธุ์แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะจะสุ่มเป็นถ้าไม่ใช่จอมโจรก็อาจจะเป็นเจสันก็ได้อะไรประมาณนี้นะส่วนใหญ่ผมจะได้เป็นหมูจอมโจรซะมากกว่านะคือเจสันผมก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะหลักๆก็มาแชร์ให้เพื่อนๆประมาณนี้ครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย